ดีคจะเท่าผมก็ดี่ะครับเื่อกี้เพื่อนๆมาเที่ยวดีๆครับก็ดีใจครับผมก็มีเพื่อนๆที่แบบสนิทสนิทกันนะครับก็มามาร่วมเปันนี้ครัเหมือนเดิมก็ได้เหมือนเดิมมันก็ดีครับก็ยังมีแบบเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าแบบไม่ใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาวันนี้นะครับหลังเรื่องแรกเอ๊ะหนักหลังได้เข้าแล้วหรือยังไงหลังใกล้เข้าแล้วก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นจริงครับเพราะว่ายังไม่ได้ดูเหมือนกันก็เป็นการดูรอบแรกของตัวเองเหมือนกันครับก็จากที่ตัวเองไปเล่นมาก็อยากรู้เหมือนกันว่าภาพที่เขาตัดต่อมาแล้วมันจะเป็นยังไงก็เวลาตัดต่อมาเป็นอาจจะเป็นแบบอีกฟิลนึงเลยก็ได้เพราะว่าตอนที่เราไปถ่ายมันก็แบบไม่ได้ไม่ได้ไ,ไ,ดไล่ซีนนะเนาะพอมาเรียงซีนแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็น,ย,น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 ยังไงช่วงนี้งานเยอไหมนะยังไหมก็เจอพอประมาณนะครับก็อย่างนี้ก็เพิ่งกลับมาจากจีนครับผมก็ไปไปเล่นแฟนเฟซไปเล่นมิวสิกเฟซที่จีนมาครับแล้วก็กลับมาก็มาถ่ายซีีีรส์ต่่อเลลย2วววัันนแ้กก็็ท3 ไปประท้วงหนักแล้วก็เขาเรียกว่าประทวงหนักมันก็เนี่ยมาทำงานตอนเย็นนะครับก็เดี๋ยวทีนี้ก็มีไปงานของท่อนางหนักอีกครับพี่จีเป็นไงบ้างไปครับพี่จีเป็นไงบ้างเขาก็อบอุ่นดีครับผมก็ก็มารับที่สนามบินด้วยแล้วก็ไปที่งานก็แบบไปดูกันเยอะเลยครับผมก็ถึงแบบไปที่คุยลินครับทางนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบเออ่นั่งรอดนาหน่อยแล้วก็โอเคเลยเป็นสุแบบมามาดูกันเยอะอยู่เหมือนกันครับไม่คันนี่น่าดูช่วงนี้ไม่คันนี่น่าดูเลยไม่มันนี่ไหมก็ เออจริงๆวงเงินไม่ไม่ได้ใจไวเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้รู้ครับแต่ว่าก็ก็ทำงานก็ทำเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็คือยังเก็บตังค์สร้างบ้านอยู่ใช <c oughs> ่ครับเก็บตังค์สร้างบ้านอยู่ครับผมอหาเงินทำบ้านเนี่ยใครมีอะไรก็มาจ้างได้นะครับ <c oughs> จริงๆทำไมมันยังไม่แบบทำเต็มทีอ๋อจริง <c oughs> ๆติดปัญหาที่ว่าเออคยเคยคุยกับเออเขาเรียกว่าคนออกแบบอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบเหมือนคุยอะไรยังคิดยงแบบยังไม่ลงตัวกันอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันยุ่งๆอยู่ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออขอพักไว้ก่อนละกันอะไรเงี้ยครับจะพักอย ครั้ง<พ>นี้เมื่อไหร่จริงอยากรีบทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็แบบฟีลเหมือนแบบเออพอยุ่งๆเราก็คือเหมือนหมดไฟแล้วมันตอนแรกแบบที่อยากทำอยากทำแต่พอแบบพอค,คุยนู่นคุยนี่เริ่มไม่ลงตัวอะไรอก็เลยส่วนอ่า,เ,อาเดี๋ยวเดี๋ยวรอร้อยมันแบบอ,าอา่าเขาเรียกว่าฟ้าฝนเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมุมก่อนอะไรเงี้ยคนอะไรนะคะเวลาคือกับช่างคือแบบกลัวใช่นะครับกลัวแบบช่างหรือแบบอ๋อกลัวไหมจริงๆไม่ไม่ใช่เรื่องนากลัวอะไรครับก็มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แบบเขาเรียกว่าอ่า มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแล้วก็เราก็ได้ยินมาบ่อยๆนะว่าคนนน้นโดนอย่างนี้คนนั้นโดนอย่างนั้น <c oughs> อะไรเงี้ยก็มันทำอะไร <c oughs> ไม่ได้หรอวถือว่ามันก็หาวิธีรับมือดีกว่าว่าแบบเออเราจะแบบมีวิธียังไงจะคุยกับเขายังไงแบบกลงกันยังไงว่าแบบเออจะให้เซฟตัวเราด้วยแล้วก็ทำให้เขาสบายใจในการทำด้วยอะไรเงี้ยครับ,บก็หวังว่าแบบจะโชคดีแบบเจอแบบแบบคุยทีเดียวจบเลยไม่ต้องแบบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยเรื่องนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบเครีย เรื่องนี้อ่ะครับก็จริงๆก็ต้องเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับว่าจริง,รงๆก็รู้สึกว่าถ้ามันยังแบบไม่ได้พร้อมขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยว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 ค่อยดูก็ได้นะจริงๆคือมันออกแบบมันออกแบบทีไม่ได้เพราะว่าถ้าออกแบบก็ไม่ได้สูงมากอนะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแผ่นที่จะย้ายเขาจะอยู่หรออ่าจริงรๆก็ผมมนะองว่าแบบไม่อยากเกินสามปีตนะอนแรกคือแบบรีบจะออกแบบไว้ก่อนเพราะว่าอยากจะแบบออกแบบออกแบบ ออกแบบบ้านไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแต่ว่าพอแบบมันมันสะดุดตั้งแต่แต่คนออกแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า พอสะดุดปุ๊บรู้สึกว่าแบบเริ่มหมดไปก็เลยแบบเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนแลก็ก็เดี๋ยวต้องแบบไปติดต่อคนออกแบบคนใหม่ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับตอนนี้มันเป็นรูปเป็นร่างกันนะได้นะรูปเป็นร่างร่างไม่มีอะไรเลยตอนนี้คือแบบกลับไปเริ่มต้นใหม่หมดเลยครับเพราะว่าตอนแรกคุยกับเขาคุยไปเรื่อยๆปุ๊บอ่ะพอถึงวิกดีลงานจริงๆก็แบบอ่ะเริ่มเจอปัญหาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ว่ามาเคลียร์แล้วมาแบบคุยกับเขามากมายอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวขอพักไว้ก่อนกันอะไรนะนะแล้วจะ หกห้าหกเดือนแล้วมั้งครับใช่ที่คุยคุยอยู่เพราะว่าน่าจะคุยกันแน่เดือนสามหรือสี่ครับผมมันจะมีโอกาสที่แบบกลับมามีไฟมีบัตรทองเดี๋ยวแน่นอนอยู่แล้วคืออยากทำในหองออฟจะเสร็จแล้วครับใช่เพื่อนเแบบเอาขึ้นไวมากใตั้างใหม่กันรใช่เส็จแล้วก็ถึงผมว่ามันก็ถึงช่วงอายุหนึ่งครับที่แบบพอเราแบบมีหน้าที่กานมามั่นคงแล้วก็อยากจะแบบเรียกว่ามีมีที่อยู่อาศัยที่แบบในฝันของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจริงใจคือแบบอยากทำให้แบบให้พ่อแม่ไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงจริง คุยตลอดครับผมคุยตลอดครับเเพพรราะาะก็แต่ละคนก็เนี่ยอะไรอย่างที่บอกคือแบบเสียบขยายยกย้ายกันหมดแล้วแล้วเขาให้คำนั้นทำโดยเร็วหรองเขาบอกรีบๆทำเถอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนที่แบบจะหมดไฟอะไรตอนนี้ก็หมดไปแล้วหมดแล้วหมดแล้วจริงก็เดี๋ยวน่าจะยังอยากทำอยู่ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวหาจังหวะดีๆแล้วก็เดี๋ยวเริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่ชาบ๊วยครับ Welcome to Star Society